ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังทำพืชคามและภูตคามให้กำเริบคืออะไรบ้างคือพืชที่เกิดแต่รากเกิดแต่ต้นเกิดแต่ผลเกิดแต่ยอดเกิดแต่เมล็ดให้กำเริบอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการทำพืชคามและภูตคามให้กำเริบแล้ว ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ยังทำการบริโภคสะสมคือสะสมข้าวสะสมน้ำดื่มสะสมผ้าสะสมยานพาหนะสะสมที่นอนสะสมเครื่องผัดทาของหอมและอามิตรอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการสะสมเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังดูการเล่นคือดูฟ้อนฟังขับฟังประโคมดูไม้ลอยฟังนิยายฟังเพลงปรบมือตีฆ้องตีระนาดดูหุ่นยนต์ฟังเพลงขอทานฟังแคนดูการเล่นหน้าศพดูชนช้างแข่งม้าชนกระบือชนโคแพะแกะไก่นกกระทาดูรำไม้รำมือชกมวยดูเขารบกันดูเขาตรวจพลดูเขาตั้งกระบวนทัพดูกองทัพที่จัดไว้เสร็จแล้วบ้างอยู่ ส่วนท่านเป็นผู้งดขาดจากการดูการเล่นเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังเล่นการพนันหรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือเล่นหมากรุกชนิดแถวละ8ตาบ้าง10ตาบ้างเล่นหมากเก็บชิงนางหมากไหวโยนบ่วงไม้หึงฟาดให้เป็นรูปทอดลูกบาศก์เป่าใบไม้เล่นไถน้อยๆหกเขมรกังหันตวงทรายด้วยใบไม้รถน้อยๆธนูน้อยๆทายอักษรในอากาศทายใจล้อคนพิการอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการพนันหรือการเล่นอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการนอนบนที่นอนสูงใหญ่ คือเตียงเท้าสูงเกินประมาณเตียงที่เท้าสลักรูปสิงห์ผ้าโกชาวขนยาวเครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยลายเย็บ เครื่องลาดขนแกะสีขาวเครื่องลาดขนแกะมีลายเป็นกลุ่มดอกไม้ เครื่องลาดมีนุ่นภายในเครื่องลาดวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้ายเครื่องลาดมีขนตรงขึ้นข้างบน เครื่องลาดมีชายครุยเครื่องลาดแกมทองเงินไหมเครื่องลาดใหญ่นางฟ้อนได้16คนเป็นต้นอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการนอนบนที่นอนสูงใหญ่เห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณะโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการประดับประดาตกแต่งร่างกายเห็นปานนี้ คือการอบตัวการเคล้นตัวการอาบสำอางการนวดเนื้อการส่องดูเงาการหยอดตาให้มีแววคมขำการใช้ดอกไม้การทาของหอมการผัดหน้าการทาปากการผูกเครื่องประดับที่มือการผูกเครื่องประดับที่กลางกระหม่อมการถือไม้ถือการห้อยแขวนกล่องกลักอันวิจิตรการคาดดาบการคาดพระขรรค์การใช้ร่มและรองเท้าอันวิจิตรการใส่กรอบหน้าการปักปิ่นการใช้พัดสวยงามการใช้ผ้าขาวชายเฟื้อยและอื่นๆอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการประดับประดาตกแต่งร่างกายเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณะโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบเดรัจฉานกถา คือคุยกันถึงเรื่องพระราชาโจรอมาตย์กองทัพของหน้าหวาดเสียวการรบเรื่องน้ำเรื่องข้าวผ้าที่นอนดอกไม้ของหอมญาติยานพาหนะบ้านจังหวัดเมืองหลวงบ้านนอกหญิงชายคนกล้าตรอกท่าน้ำคนตายไปแล้วเรื่องโลกต่างๆเรื่องสมุทรเรื่องความฉิบหายเรื่องความมั่งคั่งบ้างอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการประกอบเดรัจฉานกถาเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณะโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งกันอยู่คือแข่งแย่งกันว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงพระธรรมวินัยนี้ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ ท่านจะรู้ทั่วถึงอย่างไรได้ท่านปฏิบัติผิดข้าพเจ้าปฏิบัติถูกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ของท่านไม่เป็นประโยชน์ คำควรพูดก่อนท่านนำมาพูดทีหลังคำควรพูดทีหลังท่านพูดเสียก่อน ข้อที่ท่านเคยเชี่ยวชาญได้เปลี่ยนแปลงไปเสียแล้ว ข้าพเจ้ายกคำพูดแก่ท่านได้แล้วท่านถูกข้าพเจ้าข่มได้แล้วท่านจงถอนคำพูดของท่านเสียหรือถ้าท่านสามารถก็จงค้านมาเถิด ดังนี้อยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณะโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการรับเป็นทูตรับใช้ไปในที่นั้นๆอยู่คือรับใช้พระราชารับใช้อมาตย์ของพระราชารับใช้กษัตริย์พราหมณ์คหบดีและรับใช้เด็กๆบ้างที่ใช้ว่าท่านจงไปที่นี้ท่านจงไปที่โน้นท่านจงนำสิ่งนี้ไปท่านจงนำสิ่งนี้มาดังนี้อยู่ ส่วนพระสมณโคดมท่านเป็นผู้งดขาดจากการรับเป็นทูตเห็นปานดังนั้นเสีย ว่าพระสมณโคดมเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกพากันฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการแสวงหาลาภด้วยการกล่าวคำล่อลวงการพูดพิรีพิไรการพูดแวดล้อมด้วยเล่ห์การพูดให้ทายกเกิดมานะมุทะลุในการให้ และการใช้ของค่าน้อยต่อเอาของที่มีค่ามากอยู่ ส่วนท่านงดขาดจากการแสวงหาลาภโดยอุบายหลอกลวงเห็นปานดังนั้นเสีย เหล่านี้เป็นส่วนมัชฌิมศีล